สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ฝากติดตามช่องทางนี้ไปด้วยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็ตามกันต่อสำหรับในสูตรนี้นะครับเป็นสูตร2ตัวนะครับก็ นะครับจับได้ไม่เยอะนะ4ชุดเท่านั้นนะครับก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับสถิติ4งวดติดงวดนี้ลงงวดแรกนะงวดแรกนี่ก็ขอให้ถูกขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในล่าสุดงวดสุดท้ายของเดือนนะฮะวันที่31มาดูในสูตรนี้กันนะฮะสำหรับในหวยลาวนะครับหลัก10ก็จะได้เด่นนี่ก็แค่2ตัวนะครับหลักหน่วยก็จะได้เด่นแค่2ตัวเหมือนกันนะครับเนาะ22นะหวยลาวออกไปนะครับในที่ใน4 4 3นะครับแล้วก็61ก็มา1661เนาะเป็นในตัวกลับนะฮะถัดมา24นะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน3 32เนาะแล้วก็05นะครับก็มา32ตรงๆนะครับถัดมา27นะฮะก็ออกไปในที่ใน85นะครับแล้วก็24ก็มาในที่ใน4224นะครับเนาะก็สลับบนมาล่างไปบนนะครับแล้วก็วันที่19นะออกไปในที่ใน7970นะก็มาทั้ง79นะครับแล้วก็70ตรงๆเลยนะยังไงก็สูตรนี้ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับหาในหลัก10หลัก10นี่เราจะนำในที่ในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่5นะครับหลัก10คูณด้วยเลขคงที่9นะ0 5ได้0นะครับ8 9เป็น72 0คูณ2ได้2นะครับก็หลัก10นะฮะคูณกันได้เท่าไหร่จับบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้ม2เป็น3ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ92เป็น18นะครับ68นะฮะ6คูณ8นะครับเป็น48 8บวกกับ8เป็น16นะในหลักหน่วยก็จะเพิ่มเหมือนกัน6เพิ่มไปก็จะเป็น7นะครับหลัก10นะฮะต้องลดแต้มเนาะขออภัยนะครับผิดเป็นครูเป็นครู2ลดแต้มไปก็จะได้1นะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ61นี่นะครับ ถัดมานะครับเนาะก็อันนี้ก็ต้องเป็นลดแต้มเนาะ อันนี้2กับ1 1 เป็น2อันนี้ถูกแล้วนะครับเนาะ ถัดมานะครับเนาะลองดูถัดมานะครับถัดมาก็เอาหลักนะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่5หลัก10คูณด้วยเลขคงที่9นะครับ2หลักเท่านี้นะครับ4 5เป็น20นะครับ6 9เป็น54 0บวกกับ4ได้4นะลดแต้มไปเป็น3ถูกต้องแล้วเนาะในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณเลขคงที่8 7 9เป็น63นะครับ1 8ได้8 3บวกกันกับ8นะครับเป็น11เนาะส่วนบวกเพิ่มแต้มก็จะเป็น2นะครับผลที่ออกนะฮะ3 2 0 5นะครับก็มาในที่ใน3 2มาบนมาล่างนะครับถัดมานะครับหลักพันนะคูณด้วยเลขคูณที่5หลัก10คูณเลขคูณที่9 3 5เป็น15 0คูณ9ได้0นะครับ5บวกกันกับ0ได้5ลดแต้มไปก็จะเป็น4นะครับในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคูณที่9หลักหน่วยคูณ8นะครับ8 9เป็น72นะครับ8 5เป็น40เนาะ ก็2คูณ0ได้2สูตรบอกเพิ่มแต้มนะจาก2ก็จะเป็น3นะครับผลออกก็8 5 2 4นะก็มา4 2 2 4นะฮะมาบนนะสลับบนสลับล่างนะครับถัดมานะฮะก็เหมือนเดิมหลักพันคูณ5เนาะหลัก10คูณ9 8 5เป็น40 9 2เป็น18 0คูณ8ได้0บวกกับ8ได้8นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น7ในหลัก10นะครับแล้วก็ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นนะครับในที่หลักหมื่นคูณ9นะครับตรงนี้เป็น8นะครับ9 3เป็น27นะครับ4คูณ8 4 8เป็น32 7บวกกันกับ2ได้9นะเพิ่มแต้มไปเป็น0แล้วก็นั่นแหละนะครับเนาะอันนี้78ถูกต้องนะครับ78เนาะ ล่าสุดเนี่ยครับขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะก็งวดที่แล้วทั้ง7970นะครับตรงๆนะแล้วก็วันที่31นะครับหลักพันนะครับคูณ5หลัก10คูณ9 75เป็น35 79เป็น63นะครับ5บวกกันกับ3ได้8ลดแต้มไปเป็น7ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นคูณ9เนาะ แล้วก็หลักหน่วยคูณ8 9 3เป็น27 0คูณอะไรได้0 7นะครับ0บวก7ได้7เพิ่มแต้มไปเป็น8นะฮะ ก็จะได้นะครับในที่ในล่าสุด นะครับก็จะได้ในที่ใน78 87 77นี่แหละนะครับหลัก10 78หลักหน่วย78นะครับ เนี่ยเนาะ วันนี้สงสัยจะเบิ้ลนะครับเนาะอ่ะลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับเนาะจับไปนี่ครับก็จะเป็นในที่ใน 8 7 8 8 7 8 7 7 7 8เนี่ย เนาะ ก็มีไม่กี่คู่นะตรงนี้มันก็เป็นเลขเบิ้ลแล้วเนาะนะครับ78 87นี่ก็เป็นตัวกลับนะครับแล้วอ่ะลองนำไปจับแล้วกันสูตรนี้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับในสูตรนี้หวยลาวนะครับ4ชุดเท่านั้นนะ4ชุดไม่มากไม่ไม้กำลังพอดีนะครับงวดแรกก็มาใน16นะเป็นในที่ ในตัวกลับ นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน32เนาะ ไปล่างเนาะสลับบนมาล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ใน24นะครับในงวดนี้นะ เนี่ยไปล่างแล้วก็ มาในที่ในบน แล้วก็วันที่29นะครับก็ทั้งในที่ใน79แล้วก็70นะครับ ทั้งข้างบนเนาะแล้วก็ ข้างล่างตรงๆนะครับนี่เลยนะสถิตินะครับ4งวดติดนะก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่5งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่ นะครับ31นะงวดสุดท้ายของเดือนมกรานะครับเนาะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะเป็นเพียงแนวทางนะอีกแนวทางหนึ่งให้ทุกท่านนะครับได้ไปเลือกซื้อหวยลาวนะครับสำหรับในล่าสุดวันที่31ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับอยากได้สูตร3ตัวหรือ2ตัวหรือสูตรเล็กวิ่งตัวเดียวนะครับคอมเมนต์เข้ามา ข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ